ครับผม ครับพี่น้อง สวัสดีตอนค่ำๆนะครับผม พบพ้อกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผม
เอายิงเจียยังคัดล่างกันบอก
คลิปนี้
เอาดูบอดเอาดูบอดได้สิบอก
สิพามาชมไร่นะครับโอ้ยบ่มีอันโอ้ยเว้าผิด <laughs> สิพามาเบิ่งปอนรถไถเพิ่นเปลี่ยนใบผานนะครับผม แบบว่าเพิ่นว่าเงินมันเหลือครับบ่มีหม้องออกครับ ใบก็ยังเต็มๆอยู่เด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นเปลี่ยนนะครับผม ใบแพะ ภูเขาภูเขาครับผม สี่ใบ ใบละสองพันห้านะครับผม หนาหามิลนะครับผม เปลี่ยนฝานเพิ่นว่ามันบ่เข้าคือคันนั้นว่าซั่นครับ โอ้ ส่วนคันแปดแปดนี่เปลี่ยนหลังคานะครับผม <laughs> เฮ็ดดี เดี๋ยวเอาไว้พุ่นละ เดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่งเพิ่นใส่ฝานกันครับพี่น้อง บ่ได้ใส่ช่วยเพิ่นดอก เอ้า ไปไสอีกละบัดเจ้านายถ่ายคลิปคือหนีละบัด สี่ใบใบละสองพันห้าใบคัดท้ายอีกนะครับผม เงินหมื่นกว่าบาทเนี่ยพี่น้องหมื่นหมื่นเอ็ดห้าร้อยหกร้อยนี่ครับผม เพิ่นจั่งใดมาเงินหลายตายแท้จังวะ เฮ็ดดีแรง ไปกับฟิวใส่ท่าลูกพี่ตัวแม่น
เอ้ยไหว
เออเฮ็ดดี โอ้ได้การจักเห็นบ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ย เออ เฮ็ดดี เปลี่ยนเบิดสี่ใบเลยพี่น้อง เงินบ่มีหม้องออกครับเพิ่นว่า ใบเก่าก็บ่ทันเบิดเด้ยังก็เหลือซาวสามซาวสี่นิ้วนี่ครับผม เฮ็ดดีแรงปอนรถไถนี่
โอ้กินน้ำช่วยอยู่บ้าน
ตัวหมุนขึ้นมาแหมหมุนขึ้นมา
นี่ว่า
เออหมุนขึ้นมาอีกเอ
อย่าสั่งอย่าสั่ง
อ ใส่อีกตัวหนึ่งบาด เออทั้งลุ่มก็เข้าแล้วบาด แต่เก่าดอกว่าอ้ายเห็นเขาเฮ็ดมาอ้ายเบิ่งใน YouTube
แม่
นี่พี่น้อง คนธรรมดาเขาบ่ใช้เด้แพะภูเขา มันแพงมันแม่นหยังดอก โอ้เฮ็ดดี ระดับปอนรถไถใช้แต่แพะภูเขานะครับผม ของผมนี่ใช้เป็นแพะภูขามเนาะครับมันถูก
โอ้
ใบละพันกว่าบาทนะครับ <laughs>
ดีเลยเพื่อกันได้เงินจังเฮา
ถ้าแพะภูเขานี่มันแพงนะครับถ้าแพะภูขามนี่ก็ พอฟังอยู่นะครับผม ใบละพันกว่าบาทนะครับผม แล้วแต่สิเลือกใช้เนาะครับ
นอนจริงจะเอา
พี่น้อง โอ้ยคนจะได้มาเงินหลายตายแท้
หลายปานนี้สิไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยัง
ให้ยืม มายืมใช้งวดรถกระบะในเด้อคันเงินหลายปานนี้ได้
นี่สิยืมเจ้าเนี่ยใส่
เอาหยังมายืม
เฮ็ดงานอยู่คู่มือคำบอกนั้นจะมองว่าสี่หาหมื่น
ใช้เขาเซาจ้างเบิดแล้วตั่วซุมื้อนี้เขานำทัน <laughs> โอ้
โอ้ไปหาซื้อซีเอ็มทีมันบ่ได้พี่น้องก็ยังบ่ได้ใส่แพะ
ใบใหม่น็อตใหม่โอ้ลูกน้องก็เป็นงานคักเว้ย
หน่อยนายสร้างเอ้ย
โอ้
สร้างเรียบก็สร้างสร้างคิวก็สร้าง
โอ้
ตีได้รถไถฟอร์ดตีต่ำเลย
โอ้
นุ่มเบียแดงเฮ็ดเซเวรถบ่ติด
อืมก็ที่โดนด่า
โดนสาโดนสา
ฮ้วยๆๆๆ ตัวต้องใส่น็อตสองตัวซะก่อนน้อย
แม่นครับ
แม่น อ้ายเบิ่งใน YouTube มาดอกว่าเขาบอกมา ช่องเดินตอต้อมรถไถเด้อเพิ่นบอกดีไท
โอ้ย
<laughs> ใส่น็อตซะก่อนบ่แม่นให้ขันน็อตให้ใส่สองตัวมันจั่งสิบ่เสี้ยนออก
อย่าแต่งอย่าแต่งอย่าแต่ง
คิดว่าดอกว่า
มันบ่คักมาเฮ็ดเอง
หือ เดี๋ยวเดี๋ยว เออตัวเอาสูบไว้มันก็บ่เสี้ยนหนีแล้วบาดตัวจะขันตัวใดตัวก็ขันบาด เฮ็ดดี เปลี่ยนฝานใหม่ให้มันเข้าๆเด้อไถนั่นเด้อบ่แม่นว่าไปเกาขี้กากเขาเจ้าก็เอาไร่ละหกร้อยเดะ บ่ไหว ปานนี้ผู้จ้างก็ว่าโอ้ยคักหลายคักหลายว่าซั้นโอ้ยจักคักหม้องใดอยากเห็นแปดแปดไถให้เบิ่งแหน่ ไถแข่งกันบ่ใบน้อยกับใบใหญ่นี่มื้ออื่น
ว่าภายในคนมันม่วนมี
นั่นเออเฮ็ดดี
เห็นมีคมซะก่อน
สิมีจั่งใดเขาบ่จ้างบ่ไปไปไถ
โอ้ยสมใบใหญ่แต่มันพาเข้าบาน
ว่ามันบายรถไถฟอร์ดไอ้หนุ่มเวียดแดง แบบใหญ่
โอ้
มันสิรถมันสิไป
ฮ้วยแต่เก่ามันก็ยังบ่ไปอยู่มันยังแล้วเดะ <laughs> ครับผมขาหางตัวนี้ก็ขายนะครับซื้อมาห้าหมื่นเพิ่นสิขายอยู่สามหมื่นห้าพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็
โอ้ยเว้าแต่ดวงๆเลยแม่
มาเบิ่งเอาเด้อครับผม สิขายสามหมื่นห้าครับเพราะว่าถ้าขายห้าหมื่นมันนานได้ครับถ้าขายสามหมื่นห้านี่
อืมสิซื้อใหม่แปดหมื่นบาท
เพิ่นมาเอามื้ออื่นนี่บ่จัก
ใบก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วพี่น้อง
โอ้ผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งเอาครับสามหมื่นห้าครับสามหมื่นห้า เคเคนะครับผม ผมหยังพี่น้องเพิ่นสิไปซื้อมาอีกเพิ่นว่าเงินมันเหลือว่าโอ้เฮ็ดดี โอ้โห โอ้ใบใหม่คือแจบดีแท้เว้ย แจบว่าแม่นอันนั้นแท้
เออยืนเหมาะ
โอ้ ฮะ
ว่าอ่านยืน
บ่จักบ่เคย <laughs> เฮ็ดดี
อู้สมใบใหญ่เลย
เปลี่ยนกันติคันมันใบใหญ่เปลี่ยนกับคันเทิงนั่น <laughs> คัดท้ายก็เปลี่ยนนะครับผม ระดับหัวใจยังส่ายหัว ตัวนี้เป็นหลังคาแปดแปดเฮานะครับผม นี่เป็นนายช่างเรียบเพิ่นปะยางนะครับผม ร้านสร้างบ่ได้เงินนะครับอยู่นี่โอ้เฮ็ดดีแฮง ทางพู้นก็ใส่หลังคานะครับผม โอ้เฮ็ดดี ยามเว็นเฮ็ดงานยามคืนเฮ็ดรถ ดึกๆแหน่เฮ็ดแนวอื่นครับผม แม่นอยู่บ่น้อย <laughs> โอ้ เป็นจั่งซั้น
โอ้
หือ อีกเยอะว่าไว้ เอาสิขายอีหลีบ่หังตัวนี้
โอ้ยเป็นเป็นบ้าเลยครับ
มื้อนั้นก็ว่าสิขายจั่งว่าสิไปดาวน์เอาใหม่จั่งว่า
นั่นก็เหมือนนี่มันบ่คือกันจักรจักอยู่ตัว
เว้าตายหยัง โอ้เป็นจั่งซั้นเชื่ออยู่ดอกสมกับว่าเด็กน้อยเลาะๆและๆ
โอ้ยบ่ได้ว่าผู้ใหญ่จักเทื่อเลย
<laughs>
ข้อยก็ยังน้อยยังหนุ่มอยู่เนาะ
ฝ่ามือก็สิฮีดเอาล่ะจักหน่อย เว้ามื้อหนึ่งเว้าไปจั่งหนึ่งพี่น้องมื้อหนึ่งเว้าโอ้ เป้นคือฝ่ามือนี่
นี่
นำบ่ทันดอก เอาพี่น้องคลิปนี้ก็พามาเบิ่งเพิ่นเปลี่ยนใบผานซื่อๆนะครับบ่มีหยังหลายนะครับผม
บ่เปลี่ยนท่อนำบ่
เออโอ้ยท่อก็เปลี่ยนบาดท่อก็สั่งใหม่นะครับผมจักมื้อใดล่ะสิเอาเมียใหม่บาด <laughs> โอ้สำคัญฟอร์ดรถไถ
มันเปลี่ยนท่อนำ
ไสล่ะท่ออยู่ไสล่ะ
ท่อ
นั่งรถ
นั่งรถกระบะ
โอ้พาไปเบิ่งท่อใหม่เพิ่นนำนะครับผม โอ้ นี่ใบคัดท้ายนะครับผม นี่เป็นท่อใหม่เพิ่นนะครับจักมันซื้อบ่หรือขอเอาคือบ่จบแต่จังวะ คอมันหักโพดเนาะ แม่นบ่ สงสัยสิได้เหี่ยรถเขาคือเขามาส่งของครับผม ปลายสามนิ้วนะครับผม เท่าไหร่ก็น้อยนี่ ท่อใหม่ผานใหม่ จักมื้อใดล่ะพี่น้องสิเปลี่ยนเมียใหม่อีกนะครับผมคิดว่าบ่โดนปานใดดอกพี่น้อง <laughs> หากินซอยโลด <laughs> เอาพี่น้องเอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม